นี่เป็นภาพของปลาช่อนที่นายคำไหมพลหนามแท่งเกษตรกรบ้านหนองม่วงตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีได้เลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์รวมกับหอยปังซึ่งสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีมากโดยนายคำไหมได้กล่าวว่าเริ่มแรกที่ตนเองเลี้ยงปลาช่อนเนื่องจากตนมีบ่อซีเมนต์ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงกบมาก่อน และก็ได้เลิกเลี้ยงไปแล้วเนื่องจากราคากบที่ผันผวนและก็ได้ไปเห็นลูกปลาช่อนที่ชาวบ้านจับมาขายในตลาดขนาดประมาณนิ้วมือจึงได้ซื้อมาทดลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ที่มีอยู่แล้วโดยเลี้ยงในบ่อเดียวกันกับหอยปังปรากฏว่าปลาช่อนที่ซื้อมาเลี้ยงไว้สามารถเติบโตขยายพันธุ์ได้ดีมาก สำหรับขั้นตอนในการเลี้ยงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงที่เลี้ยงอนุบาลลูกปลาที่เกิดใหม่หรือว่าปลาลูกคอกเพื่อทำให้กินอาหารโดยเคล็ดลับในการเลี้ยงปลาช่อนให้เติบโตขยายพันธุ์ได้ดีของตนนั้นเริ่มต้นเมื่อปลาช่อนออกไข่และก็เป็นลูกปลาแรกเกิดใหม่ขนาดเล็กหรือว่าปลาลูกคอกซึ่งจะอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากก็จะทำการตักปลาลูกคอกมาเลี้ยงแยกอนุบาลต่างหากโดยนำไปเลี้ยงในกระมังเพื่อหัดให้ปลาลูกคอกนั้นกินอาหารเม็ดหรือว่าปลาสับโดยการนำเศษเนื้อหรือว่าปลามาบดให้ละเอียดหรือว่าจะใช้ไข่แดงร่วมด้วยก็ได้คั้นรวมกันกับข้าวให้มีความเหนียวใส่ลูกปิงปองไปวางลอยไว้ในกระมังเมื่อปลาลูกคอกหิวก็จะมากินเองหลังจากนั้นเมื่อปลาลูกคอกโตแข็งแรงแล้วซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลาเลี้ยงอนุบาลประมาณ 20 วันจึงนำไปปล่อยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ซึ่งจากที่ตนใช้วิธีนี้ถือว่ามีอัตราการรอดที่สูงมากส่วนการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นั้นตนก็จะใช้ระบบน้ำหมุนเวียนเพื่อให้เป็นการป้องกันน้ำเน่าเสียโดยสูบน้ำจากคลองธรรมชาติมาใส่ลงไปในบ่อซีเมนต์ความสูงของน้ำประมาณ 30 เซนติเมตรและให้อาหารเป็นเศษปลาสับที่ซื้อมาจากแพปลาและก็อาหารทั่วไปที่ปลาช่อนกินตามปกติซึ่งจากที่ตนเองเลี้ยงส่วนใหญ่ประมาณ 7-8 เดือนก็จะจับขายไปเรื่อยๆขนาดก็จะประมาณตัวละครึ่งกิโลกรัมส่วนการขายก็จะมีทั้งแม่ค้าที่มาเหมาซื้อแบบยกบ่อและก็ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงมาซื้อไปประกอบอาหารรับประทานซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีอีกทางหนึ่งครับ
เนี่ยบัดนี้ผมเห็นปลาคอ ชาวบ้านเขา เอามาไปขายตลาดมันตัวเล็กตัวน้อยผมก็เลยสงสารมันผมก็เลยเอาทดลองเอามาเลี้ยงเบิ่ง
เอาปลาข้อน้อย
ครับปลาคอน้อยเอามาเลี้ยง
บ่แม่นปลาลูกคอกเนาะ
ครับเอาเป็นปลาคอน้อยก่อน
อ๋อปลาข้อน้อย
ตัวท่อนิ้วมือท่ออย่างผมก็เอามาเลี้ยง
อยู่บ่อกบเก่านี่แหละ
ครับบ่อกบเก่าผมนี่แหละมาเลี้ยงเรามันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมัน
อ๋อ เอาหยังไงมันกินครับเพราะว่าพ่อปลาคอนี่มันถ้ามันมาจากธรรมชาติแล้วมันสิบ่ค่อยกินมันสิเขาว่าเขามันเลือกกินอยู่เด้หมายถึงมัน
อ๋อไม่เขาจะตกใจอยู่เขาก็สิพอท่านกินหรอกถ้าเขาหิวมากมันก็กินของเขาเองนะ
อ๋อไม่อันนี้หมายถึงว่าไอ้ตัวน้อยที่บ่แม่นปลาลูกคอก
ครับ แต่ว่า ครับ
อ๋อแสดงว่าเขาก็เห็นเขากินง่ายอยู่จังซี่
ครับ
อ๋อเขาเอาหยังให้เขากินครับ
ก็ซับปลานะครับไม่กิน
อ๋อสับปลากินปลาดิบหรือปลาสุกครับผม
ปลาดิบนี่แหละครับปลาน้อยๆปลาเหยื่อเอามาจากแพร่ป่าแพร่ยังไปซื้อมาเป็นเหยื่ออื่นหรือกบตายก็ซับไปเขากิน
อ๋อเศษปลา อ๋อสับเขากินเขาก็กินดีอยู่
ครับ ครับ
ครับน้ำ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาบัดนี้มันเลยใหญ่บัดนี้มันออกลูกออกหลานมันเรื่อยๆนี่แหละครับบัดนี้
โอ้น้ำนี่สูงปานไหนครับเลี้ยงน้ำที่ใส่เลี้ยงปลาเนี่ย
เลี้ยงปลาข้อมัน30 เส้นนะครับ
โอ้ยน้อยๆอย่างนี้
ครับ
ตื้นๆซ้ำหัวเขา
ครับ
บ่เท่าหัวเขาซ้ำเครื่องหัวเขา
เลี้ยงหนาแน่นได้นะครับเลี้ยงบ่อปูนซีเมนต์ใหญ่โตเร็วผมถือว่า เลี้ยงง่ายขุนง่ายควบคุมง่าย
อืม
โตเร็วถ้าอาหารเขาถึงนี่โต
ครับ
บ่อหาเม็ดพูนหาเม็ดนี่สามารถเลี้ยงได้เป็นตัน
ครับเดี๋ยวเขาพอเขาเลี้ยงได้ผลแล้วนี่เขาบ่ได้ไปซื้อมาเขาขยายเขาเอาตัวที่เขาขยายเนี่ยบ่
ครับขยายนั่นก็เอาไว้มันก็ออกลูกมาเรื่อยๆเขาก็เลี้ยงว่าสิลดก็ยังลดบ่ได้เลยมัน
โอ้ครับ
ปล่อยขึ้นธรรมชาติก็หลายเลี้ยงบ่ไหว
มันขยายเร็ว
มันขยายเร็ว
เพราะว่ามันออกลูกเครือนึงเป็นเยอะเลยบ่ครับ
ครับครับ
เพราะว่าเห็นปลาลูกคอกอยู่น้ำกันมันเป็นหมื่นผมไปทายบางทีนี่
ครับครับ
ครับครับแล้วปลาลูกคอกเฮ็ดจังไดเขาจังใหญ่บัดนี้
วันนี้ปลาลูกคอกตอนมันออกมาเห็นลูกแดงๆอยู่มันใหญ่เขาก็สอนลูกมาไปอนุบาลไว้
อ๋อบ่ให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่
ครับ
เอาเป็นหยังครับเขาสิกิน
บ่แม่น บ่ตัวอื่นมันก็สิออกมาอีกเวลาเขาถ่ายน้ำแต่ละมื้อมันก็สิไหลออกไปนะ
อ๋อยันไหลออก
ครับ
อ๋อก็เลยตัก
ครับ
สอนออกไปบ่ออนุบาลต่างหาก
ครับ
อ๋อ
อนุบาลพ่อหัดให้มันกินอาหารเม็ดได้ ก็ขายต่อ
ครับ
บางคนก็มาซื้อ
หัดจังไดครับเพราะว่ามันหัดยากอยู่เด้เห็นเขาว่าเอาไปเลี้ยงเอาหัดให้มันกินนี่มันส่วนใหญ่บ่ค่อยรอด
มันเส้นผมบางภูเขาครับผมบอกตรงๆเลยว่าเอาลูกปลาคอไปเลี้ยงให้รอดบางคนเอามาบอบักไงเอาไปลงเลยตายวัด
แม่นครับที่เท่าที่ถามมานี่หลายคนลองเฮ็ดแล้วมันบ่รอด
ตายวัด ครับ
ถ้าปลาลูกคอกเนี่ยเอาไปนี่บ่ค่อยรอด
ครับตายวัดเนี่ยเส้นผมบางภูเขาน้อยเดียวท่านนะครับ
ครับ ครับครับเอ๊ะจังไดครับบอกเคล็ดลับเนี่ย
กันสีบอสีเอาไปลงบอธรรมชาติสีไปทางเอาลูกมันไปตายเบิด
ครับครับ
เส้นเลยผมบางภูเขาส่วนมากคนผมว่าเอาไปใส่กะละมังน้อยๆก่อน
เอาใส่กระมังน้อยๆ
ใส่กะละมังเพื่อว่าควบคุมบ่ให้มันมีพ่อมีแม่ให้มันซอยเดียวเองไปน่ะมันหิว
ครับ
เฮาก็หัดให้มันกินอาหารเม็ดหรือว่าป่าสับ ละเอียดมุนๆบดเราเนี่ยคั่นให้มันเป็นเหนียวๆ
ปลาบดเลยมันเถอะ ครับ
ใส่ลูกปิงปองไปว่างร้อยไว้
ครับ
มันก็สิกินของมันเอง หรือ
อ๋อมันคือสิยำได้
โมเมนต์มันก็สิคือว่าเฮาสับละเอียดเลยครับบดละเอียดเลยคั่นใส่กับเข่าเหนียวๆ
ครับ
ใส่ลูกปิงปองไปว่างร้อยไว้ในกะละมังล่ะ
ครับ มันสิมาสวบบ่คือจูดเอาสิบ่ครับ
ครับครับมันสิมากินเลย คือมันกินอาหารเป็นแล้ววันนี้เอาไปลงบ่อใหญ่ก็บ่ตาย
อืม อ๋อ
คันสิเอาน้อยๆไปลงบ่อใหญ่มันตายหมดครับ
ปลานี่ปลาดิบหรือปลาสุกครับที่เฮาสับ
ปลาดิบครับ
อ๋อปลาดิบ
ที่เป็นเนื้อเป็นหยังไงเขาบดให้ละเอียดเลยคั่นใส่กับข้าวเหนียวๆ
ต้องละเอียดคักๆเนาะ อืม คั้นใส่คำเขานี่
ครับใส่กับข้าวสวยๆเขานี่แหละ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเจ้าให้มันเหนียวเพราะมันติดลูกปิงป่องได้
อ๋อ
เอาว่างร้อยไว้หั่นละ
แล้วก็คั่นในอันนั้นใส่น้ำกันกับกาบ
ครับครับ
หรือว่าเนื้อบดเนื้อหยังก็ตาม
ครับครับมันสิกินตัวนั้นเลย
มันละเอียด อ๋อ
สิเป็นไข่แดงที่เป็นหยังนะเขาใส่มันกินก็แค่นั้นล่ะ
ไข่แดงน้ำไข่แดงก็กิน
หรือแล้วแต่สูตรของเฮาสินั่นให้กินไปครับ
ครับครับ
แล้วก็หัดเสริมให้กินอาหารเม็ด
พอมันใหญ่ได้ไหมก็เอาอาหารเม็ดเสริม
คือว่ามันกินอาหารเป็นแล้วนี่เอาไปใช้กับบ่ตายหรอกครับ
อืม
แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยว่ามีบ่อแล้ว
เอาลงใส่บ่อเลย
เอาลงแล้วเนี่ยบ่เหลือนะครับมันกินอาหารบ่เป็น
อ๋อ
นี่แหละมันเคล็ดลับบางนี่นะคันคนโทรมาถามแล้ว
ครับ
ผมบอกไปแค่ว่าบอกเนี่ยเขาถือว่าเขา ทดลองหมอเขาบอกว่าตายนะผมบอกวิธีนี่ไปลองไปใส่ตรงนี้
ครับรับรองเลยว่ารอดตอนนี้
รับรองรอด
รอดนี่รอดจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์มาแล้วตั้งแต่ของคนที่ว่าจะดูแลควบคุมมันกระดงเบื้องน้ำพร้อมนึงบ่ให้เสียบ่ให้หยังพร้อมครับ
ใส่กะละมังนี่มันก็ต้องเปลี่ยนน้ำนั่นนี่ครับ
ครับก็ต้องเปลี่ยนน้ำครับ
ว่าจักมือครับสนะให้ลักษณะเลี้ยงเพิ่นแบบนั้น
เป็นจนว่าเขากินอาหารเป็นก็10 กว่ามื้อ20 มื้อนะครับ
อ๋อประมาณครึ่งเดือน
ครับ
ประมาณครึ่งเดือนเพิ่นก็สิเริ่มช่วยเหลือเจ้าของได้
เริ่มกินอาหารเป็นรู้ว่าเขากินอาหารเป็นแล้วเขาอันนี้เลย
ครับครับแล้วเราถ้าตัวกินบ่เป็นน้ำตายมากก็ตักออกอย่างนั้น
ครับครับ
อ๋อครับครับ
นั่นเคล็ดลับมันอยู่หั่นล่ะบางคนมันเอาไปลงบ่อแล้วบ่เหลือหรอก
เป ลี่ยนน้ำซุมื้อว่าโดนปานไหนครับอาจจะเริ่มจากปลาลูกคอกเริ่มกินแล้วเขาไม่ใช่สีไง
จากปลาลูกคอกมันแล้วแต่เฮาขุนกันขุนดีๆเนี่ยโตเร็วคือจังปลาดุกนี่แหละครับ
โอ้3-4 เดือนเนี่ยได้จักครึ่งโลบ่ครับ
ผมเลี้ยงตอนนั้นเลี้ยงบ่อนึงนี่ผมบ่ได้ขุนปานใดแต่ว่า เพื่อให้กินตามมีตามสภาพแน่
ครับ
กับว่าคันขุนผมว่าขุนได้คือปลาดุกนะผมบ่ได้เทสบ่ได้ล่องในจุดนั้น
อืมที่เฮาเฮ็ดนี่ที่ว่าธรรมดาแต่บ่ได้ขุนหนักนี่ครับไอ้จักไอ้4-5 เดือนนี่สิได้จักโลได้ถึงครึ่งโลบ่ครับ
ผมเลี้ยงอยู่8 เดือน7 เดือน8 เดือนนะผมทยอยจับขายแล้วตัวใหญ่มันก็ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ มัน2 ตัวโลเลยเด้
โอ้ครับครับก็ถึงว่าใหญ่เร็วจุดเลยพอราคาดีนำเด้พอ
ครับ ครับครับ
กินเปลืองบ่ครับค่าอาหาร
เปียงอยู่ครับถือว่าเปียงอยู่
บ่เขากินเนื้อไหมเขากินเขาบ่ได้กินพืชนั่นบ่
ครับครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าก็น้องๆกบหรือน้องปลาดุกแหละครับตรงนี้
แต่ว่าราคาเขาดีเนาะ
ครับ
อ๋อ
มีปลาไหลเนี่ยกินประหยัดก็โม่แน่จังหน่อย
<laughs> บอกว่านี่กินเปลืองอยู่
ครับ
ครับเลี้ยงสูงสุดอยู่บ่จักเมตรกว่าของเขานี่ครับ
5 เมตรคูณ5 เมตร
5 เมตรคูณ5 เมตรสูงสุดเขาเลี้ยงไว้หลายปานใดครับจักตัวครับ
ผมจับผมจดได้นั่นเนาะผมทยอยขายไปผมไม่ได้เอาไว้ มันได้700-800 โลอะครับ
700-800 โล
ครับ
เอาก็นับตัวนี่บ่ได้นับเลยมันหลาย
ครับครับก็
มันแหย่กันอยู่
ครับ
ก็แสดงว่าเบิ่งจากที่เฮาเฮ็ดมาถือว่าคุ้มค่าบ่ครับการเลี้ยงปลาค่อเนี่ย
มันเลี้ยงปลาค่อ
เลี้ยงปลาค่ออยู่ในบ่อปูนนี่ครับ
ครับผมก็ถือว่าคุ้มเลย
อืมครับครับครับ คุ้มแบบไหนครับหมายถึงว่า
คุ้มทุน
คุ้มทุน
ก็ถือว่าคุ้มทุนนะสมมติว่า
หมายถึงตลาดต้องการสูงแม่นบ่ครับหมายถึงว่าขายง่าย
ครับว่าตลาดก็เปิดครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นพี่น้องไทบ้านอยู่แถบนี้บ่ครับหรือว่าเพิ่นมาซื้อเป็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นซื้อไปขายต่อครับ
มี ตอนเลี้ยงหลายๆนั่นเขามาจับเลยครับเขา
มาเหมาซื้อ
มาเหมาซื้อผมบอไปเลย
อ๋อยกบ่อเลย
ครับ
อืมครับ
แต่ว่านี่ผมก็เลี้ยง ส่วนน้อยมากส่วนน้อยมากก็คือจับขายแม่ค้าเรื่อยๆนะครับ
อ๋อแต่ว่าก็ได้จับเรื่อยๆคือเก่าจับไซส์ใหญ่ๆแต่เขาก็ขยายเรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับเขาขยายออกเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วครับหมดเพราะเป็น
อ๋อ ครับครับเพราะว่าเขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วจักปีกว่าครับปลาค่อเนี่ย
ปลาคอนผมเลี้ยงมาอยู่5 ปีนี่แหละครับ
โอ้ 5 ปีแล้วนะครับแต่ว่าได้หลายรุ่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็บ่ต้องไปซื้อพันธุ์มาได้ไสแล้วเพราะเขาขยายเอง
บ่ได้ซื้อครับมีตั้งแต่แบ่งเขานะไผอยากล่องกันให้ล่อง
มีซื้อแต่ตอนแรกเนาะ
ครับ
แล้วกับหลังนี้ก็บ่ได้ซื้อแล้วขยายเองหมด
ปล่อยลงธรรมชาติเนาะยังไปมันนั่นเรียกมาไหว
อ๋อมีปล่อยลงธรรมชาตินำ
เขาหลายครับ เลี้ยงบ่ไหวมันไปใหญ่ทั้งหนา
ไปยังไหนไปยังหนาว
ครับ
โอ้บ่ได้ขายอีกต่างหาก
ครับ
โอ้ครับครับครับให้พี่น้องไปจับเอารถไว้ที่
ครับ
ครับครับเอ้าเจ้าพี่น้องอยากศึกษาเรียนรู้ครับ อยากมาเบิ่งหรือว่าอยากจะมา ซื้ออยากจะมาได้พันธุ์จังซี่นะครับกับเพิ่นสิติดต่อได้ครับสำหรับปลาค่อเฮานี่ครับ
ครับก็ ถ้าอยู่ใกล้ก็เขาว่า เอาได้เลยครับคนอยู่ไกลก็โทรมา ถามมาอย่างก่อนก็ได้เพราะว่าบางครั้งมันก็ มีบางครั้งก็บ่มีนะครับบ่ได้
อ๋อเรื่องก็บ่มีเดี๋ยวเพิ่นเอาไปหมดแล้ว
หลังจากเพิ่นเอาไปเบิดแล้วใหญ่บ่ทันจังซี่
อ๋อ เดี๋ยวรุ่นมันใหญ่บ่ทันใหญ่บ่ทัน
ครับครับ
อ๋อครับตัวถ้าตัวน้อยท่านได้อยากให้ปานใดให้มันใหญ่ก่อน
ครับ
อ๋อครับครับเบอร์โทรไหนครับเพื่อเพิ่นอยากโทรมา
063
ครับ
191
ครับ
1346
ครับครับโทรมาปรึกษากันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ